อัญเชิญองค์พระ มหาไทย ลงมาเร็วไว ให้ลูกพึ่งบุญโอ องค์ทารา
มหาคุณ กรุณาทรงลงมา ลูกใจมัวเมา เศร้าใน วิญญาณ ต้องทรมานทุกทีวาวา ทุกราตรีกาลมีได้สางสา หากลูกทอดทิ้งยิ่งทุกข์ทน ประมาณผจญแข็งแรงยิ่งกว่า โปรดเถิดพระองค์ทรงลงมา วิญญาณลูกคงอบอุ่น เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับเช้าวันนี้เราวันขอพรจากพระขอพระองค์ทรงปกป้องและทรงนำทางในชีวิตของเรา ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิดขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเอาใจใส่รอคอยการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์เมื่อพระองค์ท่านเสด็จมาเคาะประตูเรียกจะได้ทรงพบข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังตื่นเฝ้าภาวนาอยู่และชื่นชมยินดีถวายสดุดีแด่พระองค์ท่านผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ ถิ่นทุรกันดารและแผ่นดินแห้งแล้งจงยินดีเถิด ทุ่งเวิงว้างจงเปรมปรีและผลิดอกเหมือนต้นดอกดิน สถานที่นี้จงผลิดอกอย่างอุดม จงเปรมปรีและขับร้องด้วยความยินดี เพราะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์แห่งเลบานอน ได้รับความรุ่งเรืองแห่งภูเขาคาเมล และที่ราบชาโรน ทุกคนจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเรา จงทำให้มือที่อ่อนแอแข็งแรงขึ้น จงทำให้หัวเข่าที่ส่วนเซ มีความมั่นคง จงกล่าวกับคนที่ท้อแท้ว่า จงมาเถิดจงมานะเถิดอย่ากลัวเลย ดูสิพระเจ้าของท่านทั้งหลายจะเสด็จมาเพื่อช่วยท่านให้รอดพ้น และจะทรงลงโทษศัตรูของท่านอย่างสาสม แล้วในตาของคนตาบอดจะแลเห็น หูของคนหูหนวกจะได้ยิน คนง่อยจะกระโจนได้อย่างกวาง และคนใบ้จะร้องตะโกนด้วยความยินดี เพราะน้ำจะพุ่งขึ้นมาในถิ่นทุรกันดาร และลำธารจะไหลในทุ่งเวิงว้าง แผ่นดินแห้งผากจะกลายเป็นสระน้ำ และดินที่ถูกแดดเผาจะกลายเป็นพุน้ำ รังที่อาศัยของหมาในจะกลายเป็นพงอ้อและป่าต้นกก ที่นั่นจะมีทางหลวงซึ่งเรียกว่า มัคคาศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีมนทินจะไม่เดินตามทางนี้และคนโง่เขลาจะไม่หลงทางที่นั่น ที่นั่นจะไม่มีสิงโตอีกต่อไป จะไม่มีใครพบสัตว์ร้ายเดินตามทางนั้น แต่ผู้ที่ได้รับความรอดพ้นจะเดินที่นั่น ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงไถ่ไว้แล้วจะกลับมายังซิโยน พรางโห่ร้องด้วยความชื่นชม ความยินดีจะอยู่บนศีรษะของเขาตลอดไป ความชื่นบานและความยินดีจะติดตามเขา ความโศกเศร้าและการถอนใจจะหนีไปจากเขา พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้ากำลัง ฟังอยู่ว่าพระองค์ตรัสอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประกาศสันติภาพ แก่ประชากรของพระองค์และแก่ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ขอเพียงอย่าให้เขาทำสิ่งโง่เขลาอีก ถูกแล้วความรอดพ้นอยู่ใกล้ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์จะอยู่ในแผ่นดินของเรา เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์จะพบกันความเที่ยงธรรมและสันติภาพ ความเที่ยงธรรมและสันติจะสวมกอดกัน ความซื่อสัตย์จะปรากฏขึ้นจากแผ่นดินความเที่ยงธรรมจะเยี่ยมหน้าจากสวรรค์ เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ใช่แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานฝนเป็นพระพร และแผ่นดินของเราก็จะให้ผลเก็บเกี่ยวมากมาย ความเที่ยงธรรมจะเดินนำหน้าพระองค์เบิกทางให้ความรอดพ้นตามมา เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด มนุษย์ทุกคนจะเห็นความรอดพ้นจากพระเจ้า
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
วันหนึ่งขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังทรงสั่งสอนบรรดาชาวฟาริสีและนักกฎหมายซึ่งมาจากทุกหมู่บ้านในแคว้นกาลิลีและจากกรุงเยรูซาเล็มนั่งอยู่ที่นั่นด้วย พระเจ้าประทานพระอานุภาพให้พระเยซูเจ้าทรงรักษาโรคได้ขณะนั้นมีผู้หามคนอัมพาตนอนบนแคร่ขึ้นเข้ามาพยายามหาช่องนำคนอัมพาตมาวางไว้เฉพาะพระพักตร์แต่เมื่อหาช่อง นำคนอัมพาตเข้ามาไม่ได้เพราะมีคนมากเขาจึงขึ้นไปบนหลังคาแล้วหย่อนคนอัมพาตนั้นพร้อมทั้งที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้องตรงกลางห้องเฉพาะพระพักตร์ของพระเยซูเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขาเหล่านั้นจึงตรัสว่าเพื่อนเอ๋ยบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีคิดว่าคนนี้เป็นใครการจึงกล่าวดูหมิ่นพระเจ้าใครเล่าอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นพระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายคิดเช่นนี้ในใจทำไมอย่างใดง่ายกว่ากันการบอกว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วหรือบอกว่าลุกขึ้นเดินไปเถิด แต่เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรแห่งมนุษย์มีอำนาจอภัยบาปได้บนแผ่นดินนี้พระองค์ตรัสแก่คนอัมพาตว่า เราสั่งท่านจงลุกขึ้นแบกแคร่กลับไปบ้านเถิดทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าคนทั้งปวงแบกแคร่ที่ตนนอนอยู่กลับไปบ้านพลางสรรเสริญพระเจ้า ทุกคนต่างประหลาดใจถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและมีความกลัวมากพูดกันว่า วันนี้เราได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างอย่างยิ่ง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เมื่อ ตอนการฟื้นฟูจิตใจเมื่อเดือนที่แล้วนะครับพ่อก็ได้มีโอกาสได้รับฟังข้อคิดนะครับจากพระสมณสารนะครับ ล่าสุดของสมเด็จพระสันตะปาปฟรานซิส Fratelli Tutti ทุกคนเป็นพี่น้องกันซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึง มุมมองต่างๆถึงท่าทีของพระศาสนจักรที่ควรจะมองทุกคนนะครับเป็นพี่น้องกันในภาพรวมอย่างแท้จริงและก็ควรจะมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นนะครับด้วยมุมมองในลักษณะแบบนี้ก็มีคำสองสามคำที่ ยังติดค้างอยู่นะครับแล้วก็เชิญชวนให้คิดอยู่อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีคำว่ายูโทเปียซึ่งก็หมายถึง อุดมการณ์ซึ่งดูเหมือนว่ามันแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับหรือว่าเป็นความฝันนะครับความฝันก็อาจจะเป็นจริงได้ในลักษณะหนึ่งนะครับกับความเป็นจริงก็คือว่าถ้าเราจะต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จจริงๆแล้วพวกเราแต่ละคนก็จำเป็นที่จะต้อง เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับเราไม่เหมือนกับพระเป็นเจ้าที่จะเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับดังนั้น ในพระวาจาของพระเป็นเจ้ามนุษย์ทุกคนจะเห็นความรอดพ้นของพระเจ้าการที่พระเป็นเจ้าเสด็จมา จะเป็นที่ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่มีการทำร้ายทำลายกันจะเป็นอุดมการณ์หรือจะเป็นแค่เพียงความฝันหรือว่าเป็นความจริงที่เราต้องร่วมมือร่วมสร้างกันในพระวรสารในวันนี้เราเห็นว่าชายทั้งสี่คนซึ่งพยายามจะช่วยเพื่อนที่เป็นอัมพาตเนี่ยเขาพยายามอย่างมากเลยแต่เริ่มต้นก็คือเขาต้องมีความเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงเขาเชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะเป็นผู้ที่กระทำอัศจรรย์และก็ช่วยเยียวยารักษาเขาได้ดังนั้นท่าทีของการดำเนินชีวิตของเราที่วันนี้ที่เราได้รับฟังจากพระวาจาของพระเป็นเจ้าก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อของเราที่มีในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงและการปฏิบัติของเราที่ออกมาจากความเชื่อถ้าเราเห็นว่า ความสันติสุขจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราเห็นว่าความดีจะเกิดขึ้นได้จริงๆการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นความเป็นหนึ่งเดียวกันจะเกิดขึ้นได้ก็คือท่าทีของเราเท่านั้นที่เราจะมีส่วนร่วมในการทำให้กิจการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ให้นั้นเกิดขึ้นได้นะครับและเราจะเห็นว่าตกที่สุดแล้วทุกคนจะกล่าวสรรเสริญพระเจ้าซึ่งเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่จะกล่าวสรรเสริญพระเจ้าและมีความปีติสุขอย่างแท้จริงที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระเมพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระเมตพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มจุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าพระทรงรับบรรณาการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับจากพระกรุณานำกลับมาถวายขอให้สิ่งที่พระองค์ประทานให้เพื่อเสริมสร้างความจงรักภักดีในแผ่นดินนี้เป็นมัดจำว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับความรอดพ้นตลอดนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
และเราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์ท่านนี้เมื่อเสด็จมาครั้งแรกบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงปฏิบัติภารกิจที่ทรงสัญญาไว้ให้สำเร็จลุล่วงไปเบิกทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดตลอดกาลเมื่อจะเสด็จมาอีกอย่างรุ่งโรจน์ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับพระหฤทันสถานตามที่ทรงสัญญาไว้ดังที่กำลังตั้งใจรอคอยอยู่นี้ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการพระทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปรียบเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับเทโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงและสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระสังฆราชฟรานซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุราศีนิโคราสบุราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ
พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนใน
สวรรค์
โปรดประทาน
อาหารประจำวัน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในวันนี้
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้าย โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระคริสตเจ้าคุ้มครองนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้การรับศีลนี้ซึ่งพระองค์ทรงตั้งไว้เพื่อสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตท่ามกลางสิ่งอนิจจังของโลกโดยมีใจรักพระพรในสวรรค์ได้บังเกิดคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีจิตใจยึดมั่นอยู่กับสมบัติถาวรตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าสามเจ็ดสองข้อสอง
โปรดอย่าเคืองโกรธ โทษลูกมากมายโปรดยังพระทัยลูกคอยน้อมไหว้ วิงวอนจริงใจ ให้ทรงลงมา ลูกมีความหวังอย่างแน่นอนหวังใน พระพรและพระเมตตา ลูกคอยง้อยเหงา